สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบประเมินตามตัวชี้วัดปลายภาคเรียนของภาคเรียนที่สองนะคะ วิชาสังคมศึกษา อ่า วันนี้เราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนเตรียมข้อสอบขึ้นมาแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำข้อสอบนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ นักเรียน อ่า มีข้อกา สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ แล้วก็มีโยงเส้น ห้า ข้อ ห้า คะแนนนะคะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ สิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไร สิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไร กอไก่ตัวเรา ขอไข่สิ่งที่จับไม่ได้ คอควายสิ่งต่างๆรอบตัวเรา อ่า สิ่งแวดล้อม อ่า แวดล้อมก็คืออยู่ อยู่ยังไงคะ แวดล้อม กอไก่อยู่ตัวเรา ขอไข่สิ่งที่จับไม่ได้ สิ่งต่างๆรอบตัวเรา อ่า ข้อไหนคะ ต่อไปข้อที่สอง สิ่งใดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ อะไรเป็นธรรมชาติคะ กอไก่โทรศัพท์ ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายกระดาน อะไรเป็นธรรมชาติ กอไก่โทรศัพท์ ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายกระดาน ข้อที่สาม สิ่งใดมนุษย์สร้างขึ้น สิ่งใดมนุษย์สร้างขึ้น กอไก่ทะเล ขอไข่บ้าน คอควายต้นไม้ กอไก่ทะเล ขอไข่บ้าน คอควายต้นไม้ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ สิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออะไร อ่า สิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย เขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรคะ อ่า อย่างเช่นหลอดไฟสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร อ่า รถยนต์สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรคะ กอไก่ช่วยอำนวยความสะดวกสบาย ขอไข่ประหยัดค่าใช้จ่าย คอควายเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อ่า สิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นคืออะไรคะ สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรคะ กอไก่ช่วยอำนวยความสะดวก อ่า ช่วยอำนวยความสะดวก ขอไข่ประหยัดค่าใช้จ่าย คอควายเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อ่า ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ แผนผังมีประโยชน์อย่างไร แผนผังมีประโยชน์อย่างไร ที่ครูบีให้เคยวาดรูปแผนผังห้องเรียนนะคะ กอไก่ทราบจำนวน ขอไข่สามารถรู้ตำแหน่งสิ่งของในแผนผัง คอควายตามหาคนง่าย วาดแผนผังเพื่ออะไรคะ กอไก่ทราบจำนวน ขอไข่สามารถรู้ตำแหน่งสิ่งของในแผนผัง หรือคอควายตามหาคน อ่า เมื่อนักเรียนทราบแล้วกาไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ทิศหลักมีกี่ทิศ อ่า ครูบีเคยทำไปแล้ว ทิศหลักมีกี่ทิศ กสองทิศ ขสามทิศ คสี่ทิศ อ่า ทิศหลักมีกี่ทิศ อืม ต่อไปข้อที่เจ็ด พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศใด พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวัน เอ้ย ทิศใดคะ กอไก่ ทิศตะวันออก ขอไข่ ทิศตะวันตก คอควาย ทิศ อ่า ทิศใต้นะคะ ไม่ใช่ตะวันใต้ อ่า อันนี้ทิศใต้นะคะ กอไก่ ทิศตะวันออก ขอไข่ ทิศตะวันตก คอควาย ทิศใต้ อืม ต่อไปข้อที่แปด พื้นที่ติดทะเล เหมาะจะประกอบอาชีพใด อ่า พื้นที่ติดทะเลเหมาะจะประกอบอาชีพใด กอไก่ประมง ขอไข่สัตว์เลี้ยง คอควายเพาะปลูก อ่า อาชีพใดคะ ติดทะเล กอไก่ประมง ขอไข่สัตว์เลี้ยง ขอควายเพาะปลูกค่ะ ข้อที่เก้า ทิ้งขยะลงแม่น้ำ ทำให้เกิดผลเสียอย่างไร ถ้าเราทิ้งขยะในแม่น้ำจะทำให้น้ำเป็นยังไงคะ กอไก่น้ำเน่า ขอไข่น้ำท่วม คอควายมีปลาในแม่น้ำเยอะ กอไก่น้ำเน่า ขอไข่น้ำท่วม คอควายมีปลาในแม่น้ำเยอะ ข้อที่สิบ กิจกรรมใดที่ช่วยรักษาธรรมชาติ อ่า อะไรที่ช่วยรักษาธรรมชาติคะ กอไก่ปลูกต้นไม้ ขอไข่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ คอควายปล่อยควันดำ อะไรที่ช่วยรักษาธรรมชาติคะ กอไก่ปลูกต้นไม้ ขอไข่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ คอควายปล่อยควันดำ อ่า เมื่อนักเรียนทำเสร็จทั้ง สิบ ข้อแล้วนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปทำตอนที่สอง อ่า ตอนที่สอง ไม่ใช่โยงเส้นนะ เป็นการเขียน อ่า เติมคำ ถ้าเป็นคำตอบกอไก่ให้เติมธรรมชาติ ถ้าขอไข่ให้เป็นมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้ว ถ้าสิ่งใดเป็นธรรมชาติให้เติมกอไก่ ถ้าอันไหนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นขอไข่นะคะ ข้อหนึ่ง ฝน อ่า ธรรมชาติหรือมนุษย์คะ ข้อสอง จาน ธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นคะ ข้อสาม ปลาหมึก ปลาหมึกเป็นธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น ข้อสี่ รองเท้า อ่า ธรรมชาติหรือมนุษย์คะ รองเท้า ข้อห้า ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ธรรมชาติหรือมนุษย์คะ อ่า เมื่อนักเรียนทำเสร็จทั้ง ห้า ข้อแล้วนะคะ ตรวจทานดูอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บข้อสอบให้เรียบร้อย แล้วนำมาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ